น้างามทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะถูกย้ายไปนั่งตบยุงแบบนี้ผมก็เสียหน้าเขาแย่สิครับ
เสียหน้าพี่ดิวถูกจับติดคุกก็แล้วกัน
นางงาม
ถ้าเป็นคนอื่นมาฉ้อโกงบริษัทแบบนี้ น้าเรียกตำรวจมาลากคอไปนานแล้ว
มันจะอะไรนักหนาเนี่ยนะเงินแค่นี้ น้าไปฟังไอ้น้ำพูดมาใช่ไหมถึงได้ทำกับผมแบบเนี้ย น้ามัวแต่หลงงมงายลัทธิบ้าๆบอๆเนี่ยจนเพี้ยนน้ารู้ตัวไหม
อย่ามาก้าวร้าวกับน้านะ ไม่อย่างนั้นนะจะไล่แกให้พ้นบริษัทไม่ให้เหลือสักตำแหน่งเลย และยายน้ำก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยแกไม่ต้องไปผ่านคนอื่น น้าไม่คิดเลยจริงๆว่าหลานชายคนเดียวของน้า จะเป็นคนขี้โกงแบบนี้ไปได้
เออผมเป็นคนเลว ใครจะดีเหมือนหลานรักของน้าล่ะครับ น้าจำไว้เลยนะนับแต่วันนี้เป็นต้นไปผมกับน้ำนวลไม่ใช่พี่น้องกัน
โอ้ยนี่ เอาจริงเหรอ
เฮ้ย ไอ้ดน แกมันผู้ชายหรือเปล่าวะ ก็กล้าหน่อยแมนๆหน่อยดิ
มันเร็วไปไหมอ่ะ
แล้วจะรอช้าให้เตี่ยแก่ๆก่อนหรือไงวะไอ้ดน
เอางี้นะ แกชอบขายไม่ใช่เหรอ ไม่งั้นแกไม่โชว์แมนลาออกตามเข้าไปหรอก
ก็ใช่อ่ะ
ให้มันชัดเจน เข้มแข็งหน่อยดิวะ
นี่ชอบหรือไม่ชอบมันก็เรื่องของฉันเว้ย เฮ้ย นี่ แล้วเธอนึกไงถึงมาช่วยฉันเนี่ย
ก็เพราะว่าคุณน้ำอยากให้ขายทำงานอยู่กับพวกเรา คงมีแต่ความรักเท่านั้นแหละ ที่จะล้างขายเอาไว้ได้ เพราะฉะนั้น นายต้องทำเพื่อบริษัทเข้าใจไหม หรือว่า แกอยากจะลาออกจริงๆฉันจะได้ไปพูดกับคุณน้ำว่าไม่ต้องแก้ตัวแทนแกแล้ว
โอ้ยไม่ต้อง
ถ้างั้นก็รีบเข้าไปได้แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวก่อน คือขอถามอะไรหน่อยดิ นะอย่างเดียว นี่ตกลงเธอเป็นทอมจริงๆเหรอ เสียดายของอ่ะจริงมึงอ่ะ อะไร เอาหันหลังมา
ไป
โอ้ยเจ็บเว้ย
ทะลึ่งทะลึ่ง นี่มันวอนซะละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
ไป
หล่อยังอ่ะ
แกคงหลอกกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ
หรอเฮ้ยนี่ชมกันป่ะวะเนี่ย
อ้าว มีธุระอะไรเหรอดน
เออ <laughs> คือว่า คือพิมมาลาเขา <laughs> บังคับ เออ เอ้ยคือพิมมาลาเขาบอกว่าผมควรจะมาหาคุณข่ายครับ
หาฉันทำไมเหรอจ๊ะ
เออ
มีอะไรกันแน่ดน
คือ
เป็นไรดน
คุณข่ายครับ พิมมาลาเขาบอกว่าถ้าผมเป็นลูกผู้ชายพอมีอะไรก็ควรจะพูดตรงๆครับ ผมก็เลยอยากจะบอกว่า ผมชอบคุณข่ายครับ
ดีใจมากเหรอไอ้กะล่อน
เบาหน่อยเดี๋ยวเขาก็ได้ยินเรา
คือ ผมชอบคุณข่ายตั้งแต่แรกเห็นแล้วอะ คุณข่ายอาจจะไม่ใช่คนสวยบาดตาอย่างไอ้พิมพ์จอมโหดนั่นน่ะ แต่คุณข่ายโดนใจผมที่สุดแล้วครับ คุณข่ายมีเสน่ห์มากครับในสายตาของผม คือผมไม่รู้นะครับว่าคุณข่ายจะรู้สึกยังไงอะ แต่ถ้าคุณข่ายไม่รังเกียจเนี่ย ขอโอกาสให้ผมพิสูจน์ตัวเองได้ไหมครับฉะนั้น ก่อนแต่งงาน เรามาคบกันก่อนเถอะนะครับ
ขอบคุณมากนะดน นี่เป็นดอกไม้ช่อแรกที่ขายรู้สึกว่ามันสวยจับใจจริงๆ หวังว่าขายคงไม่ถูกผู้ชายหลอกใช้เป็นครั้งที่สองอีกนะ
รับรองครับ ผมไม่ใช่พี่เพียวครับ
เห็นไหม ว่านายทำร้ายจิตใจความรู้สึกผู้หญิงดีๆคนหนึ่งมากแค่ไหนไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ไอ้ผู้ชายไม่มีหัวใจ เฮ้ย
เออ เราไปทานข้าวกันดีไหมครับ
กำลังจะออกไปพอดีเลย
เชิญเลยครับ
เรื่องกะล่อนนี้ไม่มีใครเกินนายเลยจริงๆแต่ก็เอาเถอะฉันยอมรับว่าฉันพลาดไปละ แต่คราวหน้านะช่วยหาผู้ชายให้ดีกว่านายดนหน่อย
น้องตูนน้องตูน น้อง จะบ้าไปแล้วเหรอคุณหูผมจะขาดอยู่แล้วนะ
หัดดูสารรูปตัวเองบ้างสิว่าอยู่ในร่างเพศผู้หรือเพศเมีย ผู้หญิงที่ไหนยะ ใช้สายตาลามกจกกระเป็ดมองผู้หญิงด้วยกันแบบนั้นน่ะทุเรศที่สุด
แหม คุณเองก็เคืองผมใช่ไหมล่ะที่ไม่ยอมมองคุณแบบนั้นบ้าง
ลองมองสิ ฉันจะเสกให้นายตาเหล่ไปตลอดชีวิตเลยคอยดู
อ๋อเหรอกลัวละจ้า นี่คุณเองอ่ะกล้ากติกับผมเกินไปนะผมไม่ได้ขายเขาก็โจรหาไอ้ดอนมันซะหน่อยแหมก็แค่ให้เขาลองคบกันดูเพื่อให้สร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ถ้าคบไม่ได้นะเดี๋ยวขายเขาก็เลิกเองแหละแล้วก็เลิกแบบไม่อกหักด้วยนะเพราะขายไม่ได้หลงรักไอ้ดนมาตั้งแต่ต้น
ไอ้มะกอกสามตะกร้าปลาไม่ถูก
โอ้ โอ้ นี่ถึงขั้นงัดสำนวนคุณย่ามาด่ากันเลยเหรอเนี่ยโอ้ นี่ มาถึงเรื่องธุระของเรากันดีกว่านะผมก็ได้ถ่ายโทษขายแก้วไว้เรียบร้อยแล้วตามที่สัญญากับคุณเมื่อไหร่คุณจะให้ผมเป็นผู้ชายทั้งแท่งทุกเสาร์อาทิตย์สักทีล่ะ
ฉันไปรับปากนายไปตั้งแต่เมื่อไหร่เลยยะ
ไม่รู้ล่ะตอนเข้าฝันมั้ง
หน้าด้าน
คุณเป็นนางฟ้าห้ามเบี้ยวนะคุณไม่งั้นผมจะฟ้องพระอินทร์จริงๆด้วย
กลัวตายล่ะ เฮ้ย ก็ได้ งั้นก็เริ่มตั้งแต่วีคเอนนี้เลยก็แล้วกัน มีผลตั้งแต่1 วินาทีหลัง2 ยามคืนวันศุกร์ ไปจนถึง2 ยามคืนวันอาทิตย์ จะไปเมาตามผับคืนวันอาทิตย์เนี่ย ก็จำเรื่องซินเดอเรลล่าไว้ให้ดีก็แล้วกัน
ขอบคุณมากนะคะ มาหอมดี จะได้เป็นผู้ชายแล้ว
อายเป็นไหมเนี่ย
เจอกันนะจ๊ะสาวๆ พี่ นี่มาตีผมทำไมเนี่ย
ต้องสองรักทั้งเขาและฉันฝันไปหรือเธอ
อีกอึดใจเดียวอีกเดียวเอ้ย
แต่นี่มันงานหินเลยนะคุณ
งานสุดท้ายแล้ว มันก็ต้องยากอย่างนี้แหละ
เว้ย เป็นผู้หญิงทำไมมันยากงี้วะถ้าเป็นผู้ชายป่านี้ก็ปีนมันหนีไปถึงไหนแล้ว
Welcome home ค่ะเพรียว แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่นายสู้แหวนไม่ได้เลย